วัสดีค่ะ จากใบสมัครที่เพชรส่งมานะคะ เพชรได้เขียนเป็น bio ว่าเพชรมาที่นี่เพื่อปลดล็อกบางสิ่งบางอย่าง และนี่คือชุดที่เพชรจะมาเล่า story ของตัวเองในวันนี้นะคะ เพชรใส่ชุดนี้เกือบ 8 ปีที่แล้ว แล้วได้นั่งวิพากษ์วิจารณ์นางงามท่านหนึ่งด้วยคำพูดที่รู้เท่าไม่ถึงการณ์ ไม่ว่าจะด้วยสภาวะทางอารมณ์ตอนนั้นหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึก มีผลกระทบไปถึงนางงามท่านนั้น รวมไปถึงแฟนนางงามของเขาด้วยนะคะ แล้วเพชรก็รู้สึกผิดมาก และมันก็เปลี่ยนชีวิตของเพชรตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ เพชรต้องอยู่กับความเกลียดชังนะคะ เพชรต้องอยู่กับคำด่า เพชรไม่เคยได้รับโอกาสใด ๆ ที่ดีเลย ถึงแม้ว่าเพชรจะพยายามทำมันแล้ว หรือว่าแก้ไขมันแค่ไหนก็ตามแต่ แต่วันนี้นะคะ เพชรได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้ว ต่อหน้ากรรมการทุกท่านนะคะ เพชรก็เลือกที่จะใส่ชุดนี้ เพื่อย้อนตำนานในวันนั้นเกือบ 8 ปี เพื่อส่งต่อเรื่องราวในวันนี้สู่นางงามที่เพชรรอคอยที่จะเจอเขา และเพชรก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอเขาในวัน final ถ้ากรรมการทุกคนเห็นว่าเพชรสมควรที่จะได้รับมันค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้ำตาลคือพี่สาวหนู
ค่ะ
หนูจะบอกเลย หนูจะพูดตรงๆว่าหนูจะปกป้องพี่เขาจนกว่าแบบสุดๆ
ค่ะ
ถ้าจะกลับไปถึงวันแบบวันที่พูดอย่างนั้นนะคะ คิดว่าจะทำอีกไหม เอาจริง ๆ เลย เพราะว่าวันแอนไปดูคลิปเมื่อคืน เพราะแอนอยู่กับพี่น้ำตาลเมื่อคืน
ค่ะ
แล้วพี่เขาก็เล่าให้ฟัง แล้วมันคือ มันพูดรุนแรงมากๆ แล้วมันไม่ มันออกมาในสายตา มันออกมาในเหมือนมันเป็น feel เหมือนรังเกียจเลยอะค่ะ แล้วก็ได้ยินว่าไม่ได้เชียร์ไทยแลนด์ปีนั้น แต่ว่าเราเป็นคนไทยด้วยกัน คือแอนอยากให้โอกาสอธิบายมากกว่า ก่อนที่แอนจะจิกอะไรก็ตามอะค่ะ
ก็ต้องบอกว่า ไม่ได้ดูนางงามจริงๆนะคะในชีวิตไม่เคยดูนางงามมาก่อนเลย แล้วก็วันนั้นน่ะมันเป็นครั้งแรกของการวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่พูดไม่คิดจริง ๆ แล้วก็ถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้มันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่า ไม่เคยรู้เลยว่าอิทธิพลหรือว่าพลังของแฟนนางงามอ่ะมันรุนแรงมากขนาดนี้ลบด้วยความที่ไม่เคยอยู่ในกลุ่มนางงามใด ๆ เลย ไม่เคยรู้เลยว่าคนที่เป็นเพศอย่างเราๆเนี่ยเขา cheer up นางงามขนาดไหน แล้วก็พลาดไปมากจริง ๆ แล้วก็หลังจากที่คุณน้ำตาลเขาลงจากเวทีประกวดที่ฟิลิปปินส์ดิฉันก็มีการ direct message ไปหาเขาที่อินสตาแกรมทันที โดยที่ไม่ได้ปล่อยให้เวลามันว่างเลยนะคะ วันรุ่งขึ้นดิฉันได้มีการขอโทษได้ direct ไปขอโทษเขาแต่เขาคงไม่ได้อ่าน เนื่องจากว่าเขาก็ป๊อปมากตอนนั้น แล้วก็เพิ่งได้ตำแหน่งกลับมาค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแล้วก็พยายามที่จะขอโทษเขาผ่านสื่อบ่อยมากๆ แล้วก็ขอโทษที่คำที่ใช้มันอาจจะด้อยค่าจนเขารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ให้อภัยเราเลยอะไรก็ตามแต่ซึ่งดิฉันก็ต้องยอมรับตัวเองด้วยว่ามันก็เป็นเพราะเราเองที่พูดคำรุนแรงออกไปนะวันนั้นก็ต้องยอมรับมันนะคะคุณแอน
เพราะทำไมถึงกล้ามาเป็นพี่น้ำตาลนะคะมันรู้สึกว่าแบบมันมีการที่ไม่ให้เกียรติพี่เขา เพราะว่าไม่มีใครด่าพี่เขามากสุดเท่า เท่าเพชรอะค่ะทำไมเป็นพี่น้ำตาลจริงๆ
เพราะว่า 7-8 ปีที่ผ่านมาเราต้องเจอแต่กับเรื่องนี้ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะไปไหนเราจะเจอแต่มึงปากไม่ดีมึงด่านางงามที่กูชอบกูจะไม่ให้มึงมีโอกาสอะไรไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามแต่ไม่เอามันยังไงก็ไม่เอามันด้อยค่านางงามของฉันดิฉันโดนอย่างนี้มาโดยตลอด 7-8 ปีซึ่งดิฉันพยายามแล้วออกรายการไหนดิฉันก็ขอโทษเขาตลอดเวลาแล้วก็ดิฉันคิดว่า Universe is You เป็นเวทีที่จะทำให้ฉันได้อยู่ใกล้เขามากที่สุดเพื่อที่จะได้บอกกับเขาด้วยตัวของดิฉันเองด้วยสายตาของดิฉันเองด้วยกายสัมผัส body สัมผัสที่จะมีต่อเขาเองอะค่ะนั่นคือสิ่งที่ดิฉันเลือกมาที่นี่ค่ะ
ถ้าวันถัดไปหลังไลฟ์สดอะเราไม่ได้โดนด่าขนาดนั้นอะเราจะรู้สึกผิดไหมเพราะว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่แอนจะเคร่งนิดนึงเพราะว่าแอนกับนางงามทุกคนตรงเนี้ยเคยโดนบูลลี่โดนบูลลี่กันหนักมากเพราะว่าคนไลฟ์สดเพราะคนด่า
ค่ะ
คือตอนเนี้ยเรามันพลิกแล้วใช่ไหมคะเราก็เห็นว่ามันรู้สึกยังไงเวลาโดนด่าถ้าเราไม่ได้ถูกบูลลี่หรือว่าคนมาด่าอย่างนั้นอะเราจะสำนึกป่ะเราจะ
ค่ะ เพชรต้องสำนึกอยู่แล้วค่ะเพราะจิตใต้สำนึกของเราก็คือว่าไม่มีใครอยากโดนด่าเหมือนตัวเราเองอะค่ะ
ไม่แต่ถ้าไม่ได้โดนด่าไงไม่เคยโดนด่านี่คือมาสำนึกได้เพราะว่าโดนด่าวันรุ่งขึ้นเข้าใจไหมคะ
แต่สิ่งที่เพชรพูดไปมันเป็นคำพูดที่ไม่ดีอะค่ะยังไงก็ต้องโดนเพราะว่าเราเป็นคนที่มีคนรู้จักหนูรู้อยู่แล้วว่าเอฟเฟกต์หลังจากวันพรุ่งนี้ถ้าหนูพูดอะไรผิดไปหนูก็ต้องโดนอยู่ดีเพราะหนูไม่ใช่คนธรรมดาที่อยู่ดีมานั่งพูดเรื่องนางงามแต่หนูกลับกลายเป็นคนดังมากๆในตอนนั้นแล้วดันไปพูดในสิ่งที่ไม่สมควรพูดมันก็เลยทำให้หนูต้องมันก็เลยถึงต้องติดตัวหนูมาถึงจนถึงทุกวันนี้ค่ะ